สวัสดีครับ <coughs> สวัสดี พี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะครับนะวันนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ขวัญหวาน แฟมิลี่นะครับนะสำหรับวันนี้ก็เป็นเช้าวันที่เขาเรียกว่าวันที่29 มีนานะฮะ2022 นะครับเนาะ ก็หลังจากพายุเข้าครับ นี่ฮะ นะฮะอันนี้ก็เป็นโรงเขาเรียก กล้วยแดงอินโดเนาะ นะครับเดี๋ยวผมจะพาอัปเดตละกันหลังพายุเข้าจะมีตรงไหนเสียหายบ้างนะครับ นี่ฮะนี่ก็เป็นแดงอินโด นะครับ นี่ แม่แดงลูกเขียวได้ไหมนะฮะแดงอินโดเขียวได้นะครับ นี่ฮะ ครับ เนาะ นะฮะนี่ก็สมชื่อเลยนะครับลายพายุฝนเมื่อคืนเข้าแล้ว นะเดี๋ยวพาไปชมอีกมุมหลายๆมุมครับวันนี้ต้นบอนของเราจะเป็นไงกันบ้างนะ นี่ฮะ นี่ครับ ก็ อันนี้ก็เพิ่งตัดชำนะฮะ อันนี้ก็เป็น หูช้าง อันนี้ก็เป็นออดิบนะครับเนาะเมื่อคืน ไอ้เจ้าตัวนี้นี่ เขาเรียกว่าพัดไปเลยนะครับ เนี่ยตู้บอนตู้นี้นี่คือยกไปทั้งตู้เลยนะฮะ นะครับผมออกมาดูได้แป๊บหนึ่งนะครับนี่ ส่วนนี้เนาะ ครับ ส่วนนี้ไม่ค่อยมีอะไรเสียหายนะครับเพราะว่าบอนเขาอยู่ในตู้เนาะ เดี๋ยวพาไปชมหลังบ้านกันครับ นี่ก็ล้มนะครับโซนหน้าบ้านล้ม นี่ไว้ลาวา ล้มครับ <laughs> เนาะ พวกโอกินาวา ช้างก็วางเรียรายไปแถวนี้นะครับ ตัวนี้ล้นนะฮะล้ม เดี๋ยวต้องตัดลูกไปชำเดี๋ยวต้องดูระบบรากอีกทีนึงครับว่าเขาจะ อันนี้หรือเปล่าตั้งได้หรือเปล่าส่วนมากก็ จะยากนะครับ นะฮะนุ้ยฝั่งนี้ครับ นะฮะเป็นบอนสี
บ่ายโมงถึงบ่ายสามก็จะเป็น
เปิดไปเลยครับนี่ขนาดเป็นใช้เป็นโครงเหล็กนะฮะเนี่ย นี่ขนาดใช้เป็นโครงเหล็ก
ให้กับทุกท่านได้รับทราบนะครับว่าท่านใดสะดวก
นะครับบอนสีก็โดน บอนสีก็โดน ก็มันเขาเรียกว่าผ้ามันเปิดปกติมันต้องมีอย่างงู้นนะฮะ
เองได้แล้ว
นะครับเนาะ ผ้าเปิดก็เรียบร้อยครับ
ประชาสัมพันธ์ ให้กับ
ครับเดี๋ยวพาไปดูอีกโซนหนึ่งกันครับครับทางนี้โซนหลังบ้านนะ นี่ก็หักเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับมัน ด่างผม หักไปแล้ว นะครับดูสภาพต้นกล้วย นะครับ ดูครับ นี่ฮะ ระเนระนาดเลย ต้นกล้วยผม นี่เป็นกล้วย กล้วยหอม ทองนะครับ ลูกใหญ่นะฮะ ปลูกไว้กิน นะครับสภาพ แรงมากเลยครับเมื่อคืนนี้เป็นคืนที่ ต้องยอมรับว่าแรงมากๆเลย นะครับ นะฮะบอนของเราจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ นะมีต้นไหนล้มบ้างโอ้โหสุดยอดเลยฮะ นี่ครับ นี่ฮะ มีต้นไหนล้มกันบ้าง อันนี้ถ้าไม่ค้ำนี่ไปกันหมดแล้วนะครับเนี่ยนี่ยังดีที่ว่าค้ำบ้างนะครับ นะฮะ นี่ก็เป็น ฟาโลนะครับ คอพับคอหักหมดเลย ฟาโลดูฮะบอนล้ม นี่ครับ กระจุยเลยครับ นี่เป็นแบ็คคอรัลนะครับ นี่ต้นนี้ขนาดค้ำไว้นะครับเนี่ย ดูครับ เละฮะ เละครับดูผ้าขาดหมดเลยกระจุย นะครับดูรอยความเสียหายร่องรอย นะครับผ้าขาดหมดแล้ว นู่นไปยันนู่น นะครับ เดี๋ยวดูฝั่งนี้ เนี่ยครับ ล้มระเนระนาดเลยนะ ล้มระเนระนาดใบฉีกขาด นะฮะต้นหักเต็มเลยครับ เดี๋ยวให้ดูต้นน้อยๆครับต้นนี่ฝั่งนี้ ดูครับ ดูฮะ ไป ล้มเป็นแถว นี่ขนาดต้นเล็กๆก็ไม่เหลือนะครับเนี่ย นี่ก็ฟาโลอีก รากนี่ โอ้ย ฮะ นะครับ ก็เป็นฟาโลโอ้ต้นนี้แข็งแรงมากเลยครับ มีใครรู้จักไหมฮะเนี่ย ไฮโลเบนะครับ ต้นนี้แข็งแรงยังตั้งตะงาดอยู่เลยนะ นี่ล้มเลยฮะ นี่ล้มเลย มิโดริโซ ล้มเลยครับต้นนี้ มิโดริเซานะ จะได้ขุดปลูกใหม่ครับ นี่เช้าๆเลยนะฮะเนี่ยมิโดริล้ม นี่ต้นนี้ก็ล้มนะครับ ต้นหนึ่ง นี่ก็ ล้ม อันนี้เป็น เจ้าแห่งป่านะครับเนี่ย Heart of Jungle นะครับ นู่น ต้นนี้ไม่ล้ม เดี๋ยวไปดูส่วนตรงโน้นกัน เดี๋ยวดูโซนออดิบครับ แข็งแรงมากเลยนะฮะออดิบ ไม่เป็นไรเลยฮะ ออดิบไม่เป็นไรเลย นู่นโซน ดูช้างอีกหนึ่งโซน หญ้าก็จะรกๆนะครับออดิบไม่เป็นไรเลย ออดิบไม่เป็นไร หยาดพิรุณครับสวยมากเป็นออดิบอีกหนึ่งตัวที่สวยมากๆต้องยอมรับเลยนะฮะ ยิ่งเลี้ยงแดดร้อยยิ่งสวยนะครับใบเขา ฝั่งนี้ครับไม้ ปลูกใหม่ ยังไม่โดนเท่าไหร่ ก็เดี๋ยวแก้ไขกันไป นี่ก็เกือบล้มครับโมจิโต้ตัวนี้ นี่ครับ นี่ก็จะล้มแล้วโอ้ดูโซนนู้นครับไม้ไฮบริดผม อันนี้เป็นกล้วย หักอีก ร่วงกระแทกแรกเลย เรียบร้อย ดูโซนนู้นฮะไม้ไฮบริด กับไม้ใหญ่ โซนนี้นี่หนักเลยครับ นะฮะ หนักเลยไปหมดเลย นี่ครับ นี่กล้วยก็เรียบร้อยฮะ ตัดเครือไปแล้ว นะครับเละฮะโซนนี้ ล้มหมดเลยอันนี้ผมเคยทำคลิปนะครับสตอมดูฮะเหลือแค่นี้ครับสตอมเหลือแค่นี้ครับ หัก หมด ดูครับไม้ไฮบริด นะฮะ ล้มหมดเลย ปั้นฟอร์มกันใหม่ครับทีนี้หัก นี่ก็หักไอ้ตัวนั้นเพิ่งผสม ไปด้วยว่าจะเอาผสม เธอจะเอา Black Coral ผสม ไปแล้วครับ นี่ก็ล้ม ไปหมด ไป นี่ครับ เหลือแค่นี้ฮะ เอ้ย นี่ไอ้ เขาเรียกอะไรอะทากหรือเปล่า นะครับล้ม ดูครับขนาดเพื่อนๆรู้จักอินทผลัมไหมครับ นะฮะต้นอินทผลัม เป็นไม้ที่แข็งแรง มากๆนะครับยัง ต้องบอกว่า โงย สายอีสานนะครับโงยเลย นะฮะนี่ครับ ต้องตั้งจัดทรงกันใหม่ นี่ครับล้มหมดลุกต้นเลย โอ้นี่เราขุดไปเลยนะ นี่ครับไม้ไฮบริด หลุดไปอีก ขุดไปแล้ว นี่เป็นลูกระยำไม่เป็นไร ลูกระยำยังไม่ออกฟอร์มแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ฮะ ก็ หนักหนาสาหัสครับ นี่ขนาดมีเขาเรียกว่า ไม้ใหญ่บังลมด้วยนะครับเนี่ย ก็ไม่เหลือครับ
1 2
ไม่เหลือเลย
1 2 3 4
ไม่เหลือเลยนะครับนะ นี่ครับดูฝั่งนี้เอก
ก็
ก็ เขาเรียกว่า
นะครับก็สำหรับ
หนักเหมือนกันครับหนักอยู่เหมือนกันไม้จอมใหญ่ๆนะที่ขนาดผมค้ำบ้างนะครับค้ำบ้างก็คงไม่เหลือนะครับก็ยังไม่เหลือนะครับก็คืออย่างที่ผมทำเขาเรียกว่าคลิปสั้นลงไปเนาะ
แจ้งหรือประชาสัมพันธ์
ก็ น่าจะมีเขาเรียกว่าบ้านน่าจะหลังคาเปิดกันหลายหลังอยู่เหมือนกันแหละครับ นะฮะหนู
ด้วย
ไปหมดเลย นะครับ ตอนนี้ผู้ใหญ่บ้านกำลังประกาศ
5
พายุ
สี
นะครับ
หรืออนามัยบุงค้านะครับได้
โอ้โหดูครับดูครับก็ นะฮะก็จะประมาณนี้เนาะเดี๋ยวก็จัดการกันต่อไปครับวันนี้งานหนัก นะครับเพราะว่าสวนผมไม่ได้มีเขาเรียกว่า ไม่ได้มี
ออกมาให้บริการ
เขาเรียกอะไรอะคนสวนนะฮะผมทำกันเองนะครับนี่สายยาง เรียบร้อย นี่ ดูเอาครับเนี่ยผมจะร้อยอย่างนี้นะเพื่อนนะ นี่ครับ เนี่ยใส่อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย ยังหลุดอะนะครับแล้วก็งอไว้อย่างเงี้ยครับ นี่ฮะ หลุดหมดเลยครับ ก็ เนี่ยครับ <laughs> โอ้โหไวลาวาตัวนี้ ร่วงเหมือนกันนะฮะไวลาวาร่วง ร่วงครับไวลาวาก็ สำหรับคลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรมากนะครับเพื่อนๆเนาะก็เดี๋ยวขออนุญาตไป เรียกว่าต้องจัดการสวนหน่อยละกันเพราะว่าผมไม่มีเขาเรียกว่าคนสวนนะฮะก็ทำเองกับมือนะครับทุกต้น นะฮะเนาะ ก็ ทำใจครับผม ธรรมชาติเนาะเราก็หนีหลีกพ้นธรรมชาติไม่ได้นะครับ ก็ขออนุญาตไปจัดการ วันนี้ทั้งวันนะฮะเนาะก็ ฝากพี่เพื่อนๆด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ เพจทั้งเพจและช่อง YouTube ของพวกเราด้วยนะครับผมก็ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ
ไม่ได้ติดตัว